บุคคล เมื่อปรารภจะทำอะไรแล้ว พึงกระทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เราจะทำให้เนิ่นช้าต่อความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ผู้ที่ทำงานข้างค้าง ก็เหมือนดินพอกหางหมู นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังพอกพูนภาระ ทำให้เสียการเสียงาน ดังนั้น ควรที่เราจะเร่งรีบขวนขวาย ทำงานของเราให้สำเร็จสมบูรณ์ จะได้เป็นอุปนิสัยที่ดี ติดตามตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ เมื่อจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป จะได้ไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะเรายังมีงานหลักที่สำคัญ ที่จะต้องทำอีก เป็นงานหลักที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ คือการทำใจหยุดใจนิ่ง ซึ่งถือเป็นกรณียกิจที่สำคัญ ควรที่เราจะต้องหมั่น ทำภาวนาให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกของเราอย่างแท้จริงนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ท่านกล่าวเอาไว้ ในขัคควิสานสูตรว่า ธรรมดาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย แม้รู้ว่า สกลจักรวาลทั้งสิ้น เต็มไปด้วยถ่านเพลิงซึ่งปราศจากเปลว เกลื่อนกลนไปด้วยหอกและเหลา ดารดาษไปด้วยหนามแหลม หรือเต็มด้วยน้ำปริ่มริมฝั่งแล้ว หากสามารถก้าวข้ามได้ จะได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตัดสินใจที่จะทอดเท้า ก้าวข้ามไป เพื่อให้ได้มาซึ่งสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐ กว่าที่พระบรมโพธิสัตว์เจ้าแต่ละพระองค์ จะสั่งสมบารมีจนแก่รอบ แล้วได้ตรัสรู้ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย ท่านถึงกล่าวว่า ทุลโภพุทธุปาโท การบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นการยาก และบุคคลที่จะกล้าคิด กล้าทำอย่างนั้นได้เนี่ย มีเพียงประเภทเดียวเท่านั้น คือ พระบรมโพธิสัตว์ ท่านเป็นยอดนักรบในสังสารวัฏ รบกับกิเลสที่ครอบงำจิตใจท่านเอาไว้ ท่านต่อสู้กับความยากลำบาก รวมไปถึงปัญหา และอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างการสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ปรารถนาพุทธภูมิ อยากรื้อสัตว์ขนสัตว์ ไปสู่ฝั่งนิพพานนั้นน่ะ แค่คิดก็ยากแล้ว ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร จากนั้นก็ต้องย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำมันตอกย้ำซ้ำเดิม ในมโนปณิธานที่แน่วแน่ ไม่ได้คำนึงถึงเวลา ว่าอีกกี่เดือนกี่ปี กี่ภพกี่ชาติ จึงจะสมปรารถนา ท่านสร้างบารมีอย่างไร้กาลเวลา บารมีแก่รอบเมื่อไหร่ ก็ได้สมปรารถนาเมื่อนั้นแหละ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจึงเป็นมนุษย์ ที่มีใจเหนือกว่าบุคคลทั้งหลาย เมื่อจะทำทานก็ทำแบบทุ่มเทสุดหัวใจ แม้ว่าชาวโลกส่วนใหญ่อยากได้ แต่ท่านอยากให้ ท่านให้ได้กระทั่งเลือดเนื้อ และชีวิตเป็นทาน พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านเป็นยอดนักเสียสละที่สุดของโลก และจักรวาล จะรักษาศีล หรือเจริญภาวนา ก็ทุ่มเทจนตลอดชีวิต เพียรพยายามมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้รู้ว่า หนทางสู่ความเป็นพุทธะนั้น ยังอีกยาวไกล แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่สร้างบารมีอยู่นั้น ก็ยังมีพระโพธิสัตว์จำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่เกิดท้อถอยในระหว่างทาง เพราะยังเป็นประเภทอนิยตะโพธิสัตว์อยู่ คือเห็นว่า รื้อสัตว์ขนสัตว์มันช่างยากเย็น แสนเข็ญจริงๆเมื่อเกิดท้อใจในระหว่างทาง ก็ปรารถนา เป็นเพียงพระอัครสาวกบ้าง พระอริยสาวกบ้าง การสร้างบารมีก็ไม่ต้องยาวนาน หากปรารถนาเพียงให้ได้หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์ ก็จะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งแสนกัป พระอัครสาวกก็หนึ่งอสงไขยกับแสนกัป สมัยหนึ่ง พระอานนท์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะ ควรนานเท่าไหร่ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทั้งหลายควรนาน โดยกำหนดอย่างต่ำที่สุด สี่อสงไขยกับแสนกัป กำหนดปานกลางกับแปดอสงไขยกับแสนกัป กำหนดอย่างสูง สิบหกอสงไขยกับแสนกัป ประเภททั้งสามนั้นน่ะคือ พระพุทธเจ้าผู้เป็นปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ และวิริยาธิกะ ลูกๆก็อาจจะสงสัยว่า ทำไม ต้องกำหนดเวลานานอย่างนั้นด้วย ถ้าเร่งสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เพียงไม่กี่ล้านชาติ ก็น่าจะสามารถตรัสรู้ธรรมได้ เหมือนถ้าขยันเรียนหรือขยันทำงาน ก็สามารถประสบความสำเร็จ ได้อย่างรวดเร็ว อันที่จริง การจะเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่อย่างที่คิดนะจ๊ะ ไม่ง่ายอย่างนี้ พระองค์ตรัสว่า บุคคล แม้จะถวายมหาทานเหมือนกับมหาทาน ของพระเวสสันดรทุกๆวันก็ดี สั่งสมบารมีธรรม มีศีลเป็นต้น เพื่อมุ่งสัพพัญญุตญาณก็ดี หากยังไม่ถึงสี่อสงไขยแสนกัปแล้ว ก็ยังไม่อาจเป็นพระพุทธเจ้า เพราะญาณยังไม่แก่รอบ ยังไม่ถึงความไพบูลย์ เปรียบเหมือนข้าวกล้า จะออกรวงได้ ต้องใช้เวลาสี่หรือห้าเดือน แม้จะขยันรดน้ำวันละแสนครั้งทุกๆวันก็ตาม ก็ไม่สามารถ ออกรวงภายในหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องค่อยเป็นไป ตามกาลเวลาที่เหมาะสม และทีนี้เนี่ย เมื่อจะสร้างบารมีเพื่อปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระโพธิสัตว์จำต้องปรารถนา อภินิหารแปดประการด้วยกัน ซึ่งจะช่วยให้การตรัสรู้ธรรมเป็นผลสำเร็จ คือ ปรารถนาความเป็นมนุษย์ ความถึงพร้อมด้วยเพศ ถึงพร้อมด้วยเหตุ ได้เห็นพระบรมศาสดา ได้บรรพชา ความถึงพร้อมแห่งคุณ อธิการ และความพอใจ คำว่าอภินิหารนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการใช้ฤทธิเดช หรืออิทธิปาฏิหาริย์นะจ๊ะ แต่เป็นมโนปณิธานที่ตั้งเอาไว้อย่างดีแล้ว เพื่อส่งเสริม การสร้างบารมีให้ได้ ตรัสรู้ธรรม ในอนาคตได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ตั้งแต่ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เนื่องจากเกิดเป็นเทวดา พรหม อรูปพรหม หรือสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถสร้างบารมีได้ดีเท่ากับเป็นมนุษย์ เพศภาวะของความเป็นมนุษย์นี้จึงสำคัญที่สุด เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยเพศ คือ ต้องเป็นบุรุษอย่างเดียว ไม่เป็นอภัพพบุคคล ตั้งแต่เป็นสตรี กระเทย บัณฑะ หรืออุปโตพยัญชนกคือมีสองเพศ บุรุษถือว่าเป็นอุดมเพศ เพราะมีลักษณะ ใกล้เคียง ลักษณะมหาบุรุษมากที่สุด และสามารถสั่งสมบุญได้ดีที่สุดด้วย ท่านยังตั้งปณิธานข้อนี้เอาไว้ ให้ได้ถึงพร้อมด้วยเหตุ คือ ได้อุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ ถ้ามีโอกาสฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ก็ให้สามารถตรองตาม และบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนอย่างสุเมธดาบส เพียงแต่ท่านยังไม่ปรารถนาจะหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ แต่ปรารถนาเป็นพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ให้ได้เห็นพระบรมศาสดา หมายถึงว่า ระหว่างสร้างบารมีอยู่นั้น ขอให้ได้พบได้เลื่อมใส และได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ให้ได้บรรพชา คือ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้อุดมเพศแล้ว ไม่ว่าจะเกิดในตระกูลกษัตริย์พราหมณ์หรือพ่อค้า นักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้มีอัธยาศัย น้อมไปในการออกบวช บำเพ็ญตนเป็นอนาคาริกมุนี ตั้งแต่เป็นภิกษุ เป็นดาบส หรือเป็นฤาษีผู้บำเพ็ญพรต ให้ได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณ บวชแล้วก็ให้ได้คุณธรรมภายใน มีฌาน อภิญญา ตั้งแต่ได้อภิญญาห้า สมาบัติแปด ให้มีอธิการ คือการกระทำที่ยิ่ง หมายถึงทำในสิ่งที่เหนือมนุษย์ทั่วไป สิ่งไหนที่เป็นความดี เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน แม้คนธรรมดาไม่กล้าคิด ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ ขอให้ท่านกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ เช่นปัญจมหาบริจาค ที่ท่านได้บริจาคทรัพย์ บุตร ภรรยา อวัยวะ และชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยากอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้ท่านได้ทำ และก็ทำได้สำเร็จ ประการสุดท้ายคือ ให้ได้ความพอใจ คือจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ จะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน ก็ขอให้ใจคิดอยากสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียว อย่าได้เฉยเฉยท้อแท้ใจ เหมือนที่ท่านอุปมาไว้ว่า แม้จะต้องหมกไหม้อยู่ในกองไฟ ตลอดเสียสงไขยแสนกัป หากพ้นแล้วจะได้ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า ก็ยอมที่จะรับความทุกข์ทรมานนั้น นี่ก็เป็นอภินิหารแปดประการ ซึ่งเป็นความปรารถนาที่พิเศษ และเป็นมโนปณิธาน ที่เป็นไปเพื่อการให้ได้บรรลุสัพพัญญุตญาณ ของพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายนะจ๊ะ พวกเราทั้งหลายต่างก็มีมโนปณิธาน มีอุดมการณ์ และเป้าหมายเหมือนกัน คือ จะสร้างบารมีร่วมกันเป็นทีม เพื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรม ในขณะที่เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย มีโอกาสที่จะได้ศึกษาวิชาธรรมกายนี้ นับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ในระหว่างการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏของเรา ดังนั้น ให้เร่งรีบสร้างบุญบารมีกัน อย่างเต็มที่ เต็มกำลังนะจ๊ะ เก็บเกี่ยวบุญกันให้ได้มากที่สุด แล้วให้มันอธิษฐานจิต ตอกย้ำซ้ำเดิมเข้าไปเรื่อยๆ เตือนตนและฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ ให้สมกับที่ได้ชื่อว่า เราเกิดมาสร้างบารมีกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในภารกิจ หน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ